By Adi Sugiarto and
สวัสดีวันอาทิตย์ครับผมรถติดบักคักครับพี่น้อง ว่าที่ไทยคลิปลำตะคองประเทศไทยครับผมโอ้ยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับผม ตอนนี้ผม ว่าที่ไทยคลิปลำตะคองนะครับ กับมุมมองข้างหลังนะครับ ไม่ได้ถ่ายครับพี่น้อง พอดีวันนี้โทรมาครับต้องบอกกับเพื่อนก่อน <laughs> ซึ่งรถหลายครับ รถเยอะตั้งแต่ ลำตะคองมาเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ที่ น่าจะฟาร์มโชคชัยนะครับขึ้น อันนี้เขาเอิ้นมออย่างเนี้ยมอศิลา นะครับ หรือโรงโม่ศิลาอยู่ซ้ายมือ นะครับ ก็ติดผมก็ตอกแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ไปไม่ได้ครับติดจากแล้วครับ อ้าว ไปได้แล้วครับขอบคุณครับ ครับนี่ ติดรถขึ้นเขาเฉยๆครับ แต่แถว ป้าก็ขี้เหล็กนะครับก็มี ตรงที่ อย่างก็อัน ค่ายสุนัขกันไหมนะครับศูนย์ฝึกสุนัขอะไรนั่น มองเขาเลี้ยงหมาไหมเลี้ยงหมาจรจัดไหมเขาเรียกอย่างไร ของสะพานถนนไอ้มอเตอร์เวย์แลนผ่านนั่นแหละ คือตรงนั้นก็เขาก็ ไปจอด อยู่กับต้นผักขี้เหล็ก <laughs> ผักขี้เหล็กก็ว่าเขาเป็นผักขี้เหล็กก็ <laughs> ว่าจากเราว่าจะใช้กันอย่าง ต้นขี้เหล็ก ทำให้ต้นไม้มันล้มนะครับล้มลงทางกลางหมดแล้ว นะครับพอล้มลงแล้วทีนี้รถครับ กะรูอยู่ประเทศไทยเขานะครับ ดูครับ <laughs> จอดเบิ้งไทยมุง จอดดูครับมันก็เลยติดนะครับ โอ้โอ้โอ้เย่โอ้เย่ลุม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  มันก็เลยติดนะครับพอติด รถสะสมนะครับคือดีนะครับที่เป็นต้นไม้แห่งครับ ข้างหน้าก็ยุบนิดนึงยุบไหลอยู่ครับ พอมาอีกนะครับ ปากช่องนะครับปากช่องที่ป้าสักนะครับก็เป็นรถทัวร์นะครับ รถทัวร์ ตัวนี้ก็ติดท่านผู้ชมที่ พี่น้องเพิ่นมาแวะเที่ยวอยู่นี่แหละบ่ติดยังดอกอยากเยอะ นะครับบางทีรถออกบางทีรถเข้านะครับนี่อย่างเอาอย่างที่เข้าไปอย่างเงี้ย นะครับมันก็ทำให้ เกิดการจราจรติดขัดนะครับ กระจกก็ถือฝนครับพี่น้อง ทั้งฝนตกนะครับ กระจกถือฝนมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าฟิวมันได้ครับก็เลยอยากถ่ายพี่น้องในเบื้องน้ำ ผมจะออกกลางนะครับไม่รู้ว่าเขาจะให้ออกไหม ออกนะครับขอบคุณครับผม แซงครับ ถึงถ่ายคลิปถึงขับรถรถก็หลายมัน อันตรายแบบไว้ไหม ลงหมอฟาร์มโชคชัยครับ เอาแล้วมาปวดแขนเนี่ยวะที่แม่ เพราะสิอยากถามมาเจ้าอยู่ มาปวดแขนเนี่ยวะครับวันนึงมูลอยไกลเลยพี่น้อง ลอยพูดลอยหน้าคนนั่งอยู่พี่ เจ้าว่าปวดแขนเลยวะแต่ว่ามันก็คงจะขับสบายกว่า มันน่าจะขับสบายหรอกถ้าขับลำบากเขาคงไม่ทำออกมา ความเร็วที่ใช้ก็80นะครับ ลงหม้อครับพี่น้อง รถเยอะมากครับวันอาทิตย์นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ ลำตะคองนะครับเพราะว่าคุยโทรศัพท์กับพ่อนี่นะครับพ่อนี่โทรมาถาม โน่นนี่นั่นสารพัดหลายอย่างเนาะ แล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายช่วงลำตะคองในเบิ้งนะครับเลยมาถ่ายช่วงปากช่อง ลงไปหากลางดงแล้วกันนี่ ครับ รถเยอะครับ เป็นสายเลยพี่น้อง ว่าเดี๋ยวไปไว้มุมกล้องมุมเก้าอ่ะคือสิเอาไปไม่ได้นะครับเพราะว่าขับรถอยู่ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้หลุมครับหลุม แซงเบอร์11มาแล้วครับนี่ครับแซงในคันเดียวแหละ แซงลูกพี่ครับ ลูกพี่เด่นครับ เอารถข้างหน้าสีอะไรหรอ เนี่ยคันเนี่ยสันเนี่ยสีแดง ตาไปบอดสีไว้ยังเป็นสีดำมั้งอ่ะนะ โอ้ยตาย ผมเห็นเป็นสีดำนะครับท่านผู้ชม จะออกมาตัดหน้าเขา ย้ายมีไหม เอ้ย ไปแล้วครับมือใหม่หัดขับแล้วครับเนี่ยนานเห็นว่า ไม่ต้องเบรกครับไปเลยครับ เหยียบไปเลยครับ ไม่ต้องเบรกครับไม่ต้องเบรก ดูนี่รู้เลยว่าเป็นมือใหม่นะครับ ไอ้ดีป่ะจะติดสติกเกอร์ไว้หลังเมื่อนั่น มือใหม่หัดขับมานะ ขี่ไปแล้วก็แตะเบรกนะครับเพราะจะไม่เข้าไปใกล้นะครับ บอกไว้เลย แต่เราก็อย่าเข้าไปใกล้นะครับเพราะว่า บางทีเขา ขึ้นที่เบรกเขาก็เบรกเลยนะ แต่เขาเก่งนะครับ โอ้ยอย่างพี่น้อง โอ้โห เก่งครับเก่งเนี่ยผมว่าเป็นอย่างหรอก เป็นแต่ของนั่นเนี่ย <laughs> ไอ้ขาไฟมาแล้วไอ้ขาน้ำมาแล้วโอ้ปวดหัวน้ำซูนนะครับ ไอ้ลูกไปโรงเรียนเนี่ย อันนี้เก่งแล้วครับเนี่ยเก่งแล้วนะมืออาชีพครับเก่งครับเก๋าครับดูครับดูอีดากครับอีดากดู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 ครับไปครับ <laughs> สุดยอดเอาหมาตัวนี้ก็ตื่นครอบปากไว้ <laughs> มีแนวกัดเดี๋ยวก็ทั้งนั้นนะ ก็ได้งานแล้วนะครับเป็นปูนราชสีห์นะครับท่านผู้ชม เราประกาศแซงแล้วครับสามารถ เลี่ยงระดับอยู่ระดับเก้านะครับบ่ไปบ่มาบ่ไปไส นะครับถ้ามีคันข้างหน้าพาแลน40แล้วก็แลน40แล้วนะ ตัวสีแซงได้นะครับเอาแซงแซงมาแซง แซงเลยรถลงๆแล้วแซง บ่แซงว่ะ ให้แซงครับไปอย่างนี้เขากับความกรุงเทพมันได้วางอย่างนี้นะ โอ้โห ต้องขออภัยที่มัน แสงมันแยงเข้ากล้องนะครับมันย้อนแสงพอผมก็รู้นะครับ น่าจะย้อนแสงแหละนะครับ โอ้ เดียว นี่ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึง ตลาดกลางดงนะครับป้อมตำรวจกลางดงนะครับ ตลาดแล้วก็ตลาดจะลงไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเข้าซ้ายแล้วกัน ผมเริ่มจะหนหวยรถคันนี้แล้ว เชื่อว่าผมมาผู้หญิงเหรอ บ่เห็นว่าฟิล์มมืดหมด เนกครับเนกเนก เนกครับเนกเนกมึงบ่เนกกูโนดเนก เนกครับเนก เนกครับเนกเนกเนก เนกมึงบ่เนกกูโนดเนก จริงเลยไปบ่ได้แข่งพากันเบียดเยอะจัง หลาย นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมรถมันเยอะครับผมต้องขอกราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมนะครับที่ดูไม่หมดนะครับผม รถไหลครับรถไหลพี่น้องนะครับ ขออนุญาต แจ๊กแจ๊กแจ๊กครับ <laughs> นะครับ มันติดโทรศัพท์นะครับมันก็เลย ซอกแซกไม่ได้ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ